สมัชชาของคริสตชน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พระสันตะปาปา มีดำริให้มีการจัดสมัชชาแบบใหม่ คือ ให้พระสงฆ์นักบวชและคริสตชน ค้นหาความจริง เกี่ยวกับพระศาสนจักรในท้องถิ่น หรือในระดับสังฆมณฑล และจากนั้นก็จะมีการประชุมระดับชาติ และ ระดับพระศาสนจักรสากลต่อไป สมัชชาคืออะไร คือการที่สมาชิกพระศาสนจักรในทุกระดับเดินไปด้วยกัน มีการพิจารณาตนเองและ มาแบ่งปันความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ในเขตวัดของตน โดยมีเป้าหมายเดียว คือ เพื่อความดีของชีวิตคริสตชน สมัชชาหมายความว่า เดินไปด้วยกันด้วยความรักและ ห่วงใยกัน เป็นอุดมการณ์ที่พระเยซูเจ้า ปรารถนาให้เราคริสตชนกระทำ ในสังคมเล็กใหญ่ทุกแห่ง เริ่มต้นจากครอบครัว ชุมชน และเขตวัด การเดินไปด้วยกัน หมายความว่า เราไม่ทิ้งกัน ไม่เพียงในหมู่เพื่อนฝูงเท่านั้น แต่รวมถึงทุกคนในสังคม ที่เราสังกัด สังคมปัจจุบันนี้ป่วย มองเห็นคนอื่น แค่เป็นประโยชน์ต่อเขา มากน้อยเพียงใด และ เมื่อเห็นว่าไร้ประโยชน์สำหรับเขาแล้วเขาก็ทิ้งเขาไป และเพื่อเยียวยารักษาโรคชนิดนี้ เราต้องเห็นพระเยซูเจ้า ในคนยากจนคนขัดสนคนป่วย คนถูกจองจำ และอื่นๆ การเดินไปด้วยกัน หมายถึงคนที่เดินเร็ว ให้เดินช้าลง เพื่อให้คนอื่นทันเรา และ คนที่เดินช้า ก็ให้เดินเร็วขึ้น เพื่อให้ทันคนอื่น และเมื่อเดินไปด้วยกันแล้ว เราก็จะเห็นความจำเป็น ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประการที่สาม การเดินไปด้วยกัน ต้องมีความรักและความอดทนเป็นฐาน ในวันพิพากษา พระเจ้า จะตัดสินเราจากความรักและความช่วยเหลือ ที่เรามอบให้คนอื่น พระเยซูเจ้าตรัสว่า สิ่งใดๆที่เรากระทำต่อคนต่ำต้อย ขัดสน ยากจน และอื่นๆสิ่งนั้น เรากระทำต่อพระเยซูเจ้าเอง นักไต่เขาที่หิมาลัยขณะปีนเขา เขาเห็นคนนอนตายเป็นเบือ เพราะต่างคนต่างเชื่อมั่นในตนเอง จึงต่างคนต่างเดิน อากาศหนาวเหน็บ ทำให้หมดเรี่ยวแรงและสิ้นใจ เขาจึงแบกคนนอนข้างถนนขึ้นหลังของตน และค่อยเดินลง ปรากฏว่า เขาทั้งสอง เดินถึงเชิงเขา ปลอดภัย ทั้งนี้ เพราะ เขารักษาความร้อนให้กันและกัน ดังนั้น เมื่อเราช่วยคนอื่นคนอื่นก็ช่วยเรา สมัชชาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโอกาสให้พระสงฆ์พิจารณาตนเองว่า เขาได้เดินไปกับนักบวช และสัตบุรุษหรือไม่ พระสงฆ์เมื่อรับศีลบวชเขาเป็นอาสาสมัครของพระเยซูเจ้าและสัญญากับพระเยซูเจ้าว่า เขาจะดูแลและเดินไปกับฝูงแกะของพระองค์ทุกวัน ความสุขหรือความทุกข์ของสัตบุรุษก็เป็นความสุขหรือความทุกข์ของพระสงฆ์ด้วย พระสงฆ์ จะไม่ทิ้งสัตบุรุษ แม้แต่คนเดียว สมัชชาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโอกาสให้สัตบุรุษ พิจารณาตนเองว่า ได้เดินไปกับพระสงฆ์ นักบวช และ พี่น้องสัตบุรุษด้วยกันหรือไม่ เขาได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือไม่ พระเยซูเจ้าตรัสว่า แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสแก่ผู้ที่อยู่เบื้องขวาว่า เชิญมาเถิดท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา เชิญมารับอาณาจักรเป็นมรดกที่เตรียมไว้ให้ท่านแล้วตั้งแต่สร้างโลก เพราะว่า เมื่อเราหิวท่านให้เรากิน เรากระหาย ท่านให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ต้อนรับ เราไม่มีเสื้อผ้า ท่านก็ให้เสื้อผ้าแก่เรา เราเจ็บป่วย ท่านก็มาเยี่ยม เราอยู่ในคุก ท่านก็มาหา สมัชชาครั้งนี้จะบรรลุถึงเป้าหมาย ถ้าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอพระเจ้า อวยพรให้การทำสมัชชาของเราครั้งนี้ พบน้ำพระทัยของพระเจ้า และปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อความรอดของเราทุกคน